ดีเจภูมิทนไม่ไหวลั่นแรง หลังศาลรัฐธรรมนูญ สั่งพิธายุติปฏิบัติหน้าที่สส จากกรณีวันนี้ สิบเก้า กรกฎาคม ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หยุดปฏิบัติหน้าที่สสชั่วคราว ปมถือหุ้นสื่อ งานนี้ทำเอาแฮชแท็กศาลรัฐธรรมนูญติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง ประชาชนแห่แสดงความคิดเห็นกันอย่างเดือด ล่าสุดดาราดัง ดีเจภูมิ ภูมิใจตั้งสง่า ได้เคลื่อนไหวแสดงความคิดเห็นว่าอำนาจเถื่อนก็แบบนี้แหละ ใช้วิธีเดิมๆ กีดกันคนอื่นที่ไม่ใช่พรรคพวกของเราเอง ความยุติธรรมไม่มีจริง ไม่สนใจประชาชน ความเดือดร้อนของคนเป็นล้านๆ ไม่สนใจความเจริญของประเทศชาติ สนแต่แค่เงินทองและอำนาจของพวกกันเอง